สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์นะครับสำหรับดาวเสาร์นะครับที่จะมีการโคจรโยกย้ายราศีนะครับ จากราศี พิจิกนะครับเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นการเสริฐนะครับเข้าสู่ราศีธนูนะครับ ในรอบ สอง ปีครึ่งนะครับ จะเกิดผล กับ สิบสอง ราศีเลยนะครับในช่วงประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับแล้วก็จะ กลับเข้าสู่ราศี พิจิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในช่วงตอนนี้นะครับดาวเสาร์จะโคจรทั้ง มีผลกระทบนะครับทั้ง สิบสอง ราศีในช่วงเวลา ยี่สิบหก วันนี้ เราก็จะมาพูดถึงในแต่ละราศีนะครับที่จะ มีผลกระทบนะครับทีหลังนะครับแต่เราจะมาพูดในเรื่องความรู้นะครับที่เกี่ยวกับดาวเสาร์ก่อนนะครับให้ หลายๆท่านนะครับได้ฟังกันนะครับว่าดาวเสาร์ดาวเสาร์นั้นจะมีอิทธิพลกับชาวราศีตั้งแต่ราศีเมษนะครับถึงราศีมีนทั้งหมด สิบสอง ราศีนะครับ เราจะเกิดผลประมาณไหนนะครับ เรามาทำความรู้จักกับดาวเสาร์ก่อนนะครับจะอธิบายในความสัมพันธ์ของภพ นะครับภพก็คือเรือนภพนะครับต่างๆที่จะบอกเรื่องราว ของความเป็นไปนะครับแล้วก็ผลกระทบในราศีต่างๆก่อนอื่นมารู้จักดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นดาวบาปประเคราะห์นะครับให้ผลที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับเป็นทางอิทธิฤทธิ์นะครับ ทางอิทธิฤทธิ์ก็หมายความว่าให้ผลที่รุนแรงนะครับแล้วก็หนักหน่วงแล้วก็ยาวนานนะครับความหมายของดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์ใช้แทนเลขเจ็ดนะครับเป็นเจ็ดไทยนะครับและก็มีความใหญ่เป็นอันดับสองรองจากดาวพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็มีผลที่ค่อนข้างจะมีการเดินช้านะครับใช้เวลาเดินข้ามราศีแค่ราศีนะครับใช้เวลายาวนานถึงสองปีครึ่งนะครับถึง ถึงได้บอกว่าดาวเสาร์นี้เป็นโทษทุกข์นะครับเวลาทับใครนี่ก็จะหนักหน่วงแล้วก็ยาวนานนะครับ ก็จะจัดเป็นประเภทของดาวบาปพระเคราะห์ที่แปลว่าอิทธิฤทธิ์นะครับอย่างที่บอกไปให้ผลที่รวดเร็วนะครับรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงนะครับแต่ผล ผลที่ได้นั้นนะครับก็จะเป็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในช่วงระยะหนึ่งนั้นเสาร์ก็จะให้ ทั้งดีและก็โทษนะครับแล้วแต่พิจารณาจากดาววันเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือระบบทักษะนะครับ ความหมายความหนักหน่วงนะครับก็จะ หมายถึงโทษทุกข์นะครับก็จะ หนักมากนะครับสำหรับคนที่โดนผลกระทบของดาวเสาร์ครั้งนี้นะครับ แต่ทุกราศีโดนหมดนะครับแต่ที่จะหนักนะครับมีอยู่สองราศีนะครับ ตามโครงกรนะครับของโบราณอาจารย์เขาได้ แต่งกรขึ้นมานะครับว่าทายโทษครุฑให้ทายเสาร์นะครับ ดังนั้นเมื่อดาวเสาร์นั้นโคจรไปทับที่ราศีใดย่อมให้ส่งผลอิทธิพลความเหนื่อยยากความลำบากนะครับ ทุกข์ยาก นะครับล้วนแล้วแต่เรียกได้ว่าพินทุบาทนะครับ ดาวเสาร์นั้นยังมีโทษในเรื่องของการเล็งนะครับกับคู่ ดาว ภพตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ด้วยนะครับ นั่นจะเป็นดาวคู่ปัตตนิของท่านปัตตนิก็คือคู่ตรงกันข้ามนะครับมักจะเกิดผล ผลที่ที่ดาวเสาร์นั้นส่งอิทธิพลไปนะครับรุนแรงกว่าดาวที่ถูกทับด้วยนะครับ เช่นนะครับตอนนี้ดาวเสาร์นั้นย้ายจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนูนะครับทับราศีธนู เล็งกับราศีเมถุนนะครับ ราศีธนูนั้นก็จะได้รับความเหนื่อยยากความอึดอัดความติดขัดนะครับส่วนราศีเมถุนนั้นก็จะพินทุบาทด้วยเช่นกันนะครับและรุนแรงกว่าดาวเสาร์ที่ทับ ชาวราศีธนูด้วยนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นเรียกว่าดวงแตกนะครับ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดาวเสาร์นั้นให้หลายนะครับมากๆสำหรับ ครอบคลุมไปซะทุกอย่างนะครับความทุกข์ทั้งหมดนั้นเหมือนกับเราต้องแบกรับนะครับเพราะดาวเสาร์แปลว่าความหนักหน่วงใช่ไหมครับเหมือนเราต้องแบกรับกับดาวเสาร์ที่ทับตัวเราไว้นะครับก็หรือว่าเล็งส่งอิทธิพลไปตรงกันข้ามนะครับก็จะส่งผลความแรงนั้นไป ไปกระทบกับราศีตรงกันข้ามก็คือราศีเมถุนนะครับ คือดาวเสาร์นั้นที่ดีนะครับก็มีนะครับก็มี ดาวเสาร์ที่ดีคือความอดทนความวิริยะอุตสาหะการแบกรับในสิ่งต่างๆนะครับความอดทนนะครับ แล้วก็ยังหมายถึงอสัมหาริมทรัพย์นะครับ ได้ด้วยนะครับดาวเสาร์โคจรไปภพที่ราศีใดนะครับก็จะส่ง ผลทั้งดีและร้ายตามทักษะจรนะครับแล้วแต่ดวงชะตาหรือวาสนาของแต่ละคนนะครับต้องไปตรวจดูในทักษะจรนะครับ อีกครั้งนึงครับผลกระทบนะครับของชาวราศีเมษนะครับที่ดาวเสาร์ได้ยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะครับ จะเป็นภพเรือนของดาวเรือนสุภะนะครับที่เป็น แปลว่าความสำเร็จความเจริญงอกงามดาวเสาร์นั้นนะครับมีเจ้าเรือนครองนะครับมาจากภพกรรมะนะครับหรือว่าที่แปลว่าการงานนะครับ เวลา แล้วเวลาแปลนะครับก็จะมาในรูปแบบคือเมื่อดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ราศีธนูทำให้ชาวราศีเมษนั้นส่งผลค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการงานที่ทำในช่วงเวลานี้เพราะการงานนั้นที่ทำมาในช่วงที่ผ่านมาจะต้อง ค่อนข้างแย่นะครับลำบากเนื่องจากดาวเสาร์นั้นถึงแม้จะเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับใน ราศีพิจิกเมื่อกี้นะครับที่ที่ดาวเสาร์ได้ยกย้ายเข้ามาแต่ตกอยู่ในทุสถานะนะครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีเมษนั้นเมื่อก่อนอ่านก่อนก่อนหน้าที่ดาวเสาร์จะเดินผ่านมานี้นะครับได้รับกับความยากลำบากนะครับ ได้กับการแปรสภาพในเรื่องของการงานต่างๆบ่อยขึ้นนะครับมีผลเสียทำอะไรก็มักจะเครียดมีความกดดันนะครับเพราะว่าเป็นภพวินาศนะครับ ภายในช่วงเวลา ยี่สิบหก วันจากนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ดีในระยะหนึ่งนะครับทำให้ชาวราศีเมษนั้นยัง คงเหนื่อยหนัก ต่อไปแต่มีลาภมีผลนะครับมีความสำเร็จมากขึ้นทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้าได้อย่างดีงานใดที่มีการเก็งการไว้นะครับก็จะประสบความสำเร็จและก็ได้ผลที่ดีในระดับหนึ่งมีการงานนะครับที่เข้ามานั้นอาจได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือว่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนงานนะครับ ไปได้นะครับในช่วงนี้และลักษณะงานนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับแล้วก็ได้สูงกว่านะครับแล้วก็มีการปรับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นต้องใช้ความรู้ความสามารถความพยายามในเรื่องของการวางแผนมากขึ้น หรือการบริหารการจัดการต่างๆมากขึ้นนะครับ แต่ผลของดาวเสาร์นั้นมาจากภพที่ดีและไปสถิตภพที่ดีนะครับ ก็จะมีให้ดาวเสาร์นั้นมี สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ เชื่อว่าดาว เป็นดาวบาปเคราะห์นะครับดาวเสาร์จึงให้ผลที่ค่อนข้างช้ายาวนานแต่ได้ผล ที่ค่อนข้างเยอะนะครับตามมาจึงทำให้ตำแหน่งที่ได้นั้นต้องแบกรับต้องใช้สติต้องใช้ปัญญามากขึ้นแล้วก็ใช้การวางแผนงานการจัดการต่างๆนะครับ แล้วก็ดาวเสาร์โคจรนะครับอยู่ในราศีธาตุไฟดังนั้นจึง มีผลกระทบดังกล่าวนะครับ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบหกวันแล้วนะครับที่ดาวเสาร์ได้โคจรก็จะ ได้โคจรกลับถอยหลังไปสู่ราศีพิจิกเช่นเดิมนะครับ ส่งผลให้ลาภผลนั้นอาจจะตกหล่นหรือเข้าสู่ภาวะเดิมได้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจนถึงวันที่หนึ่งธันวานั้นดาวเสาร์ถึงจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูอย่างแท้จริงนะครับ ทั้งหมดเป็นเพียงสถิติในเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะครับที่มีผลกระทบต่อมนุษย์นะครับหรือการ ใช้ชีวิตของแต่ละราศีนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ